สวัสดีครับ อยู่กับผมโต้งคนทำมาหากินครับ ครับ วันนี้พามาต่อนกเขาครับ นกเขาใหญ่ครับ มากับเจ้าไฟครับ มากับเจ้าเจ็ดไฟครับ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วครับ มีแต่นกต่อขันโยนครับ นกป่ายังเงียบอยู่เลยครับ นั่นนะครับ นี่ครับ ผมต่อไว้อุ้มนี่ครับ ต้นใหญ่นี่แหละครับ แต่ผมใส่กิ่งปลายๆ มากิ่งฝั่งนี้ครับ ย่อยๆ อุ้มดำๆ นี่ครับ ทั้งนี้ ทั้งปลายมือผมนี่ครับ วันนั้นผมลงมา ผมได้ยินเสียงนกป่ามันขันอยู่ครับ เสียงสีจะลานๆ ครับ เสียงขันโยนอยู่ครับ ลานๆ อยู่ครับ แต่มาวันนี้ยังไม่เห็นครับ วันนั้นผมก็ลงมาช่วงนี้แหละครับ ช่วง 5 โมงกว่าๆ เนี่ยครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้น้าๆ ดูเนาะ เลยวันนี้ก็เลยมาลองถ่ายคลิปดูครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมา 4-5 วันนะครับ ไม่ว่างงานเลยครับ ผมขึ้นไปทำงานอำเภอวังน้ำเขียวครับ โรงงานก็ให้ขับรถพาคนงานไปทำงาน ไปทำความสะอาดรีสอร์ทอยู่วังน้ำเขียวครับ เลยไม่ได้มีเวลาลงคลิปครับ ว่าจะลงคลิปดักตุ้มปลาไหลก็กลัวน้าๆ เบื่อครับ ผมเลยมาลองมาทำนกเขาดูครับ อันนกเขานี่เป็นงานรักครับ งานชอบครับ คนรักนกเนาะ มันคนชอบต่อนกเขาใหญ่ครับ มีนกต่ออยู่สามตัว นกฝึกก็ว่าจะฝึกอยู่ตัวหนึ่งครับ นกสองกุ๊กแกม เสียงกลางครับ ยังไม่ได้หัดเลยครับ นก 7 เดือน 8 เดือนแล้วครับ นี่ยังเอาตัวหลักๆ ออกมาเล่นอยู่ครับ มันค่ำแล้วครับ ไม่มีเวลาเนาะ เลยต้องเอาเจ้าไฟมาเล่นครับวันนี้ แต่นกป่ายังเงียบอยู่ครับ ไม่รู้ว่านกป่าไปไหนหมดครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ เป็นทุ่ง เป็นเดิ่นเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เดิ่นนี่ครับ เป็นเดิ่นป่าหญ้าครับ แต่เดิ่นนี่เป็นป่ามันที่เขาไถครับ เขาไถไม่รู้เขาจะปลูกอะไรเนาะ เนี่ยนกมันหนาลงกินอยู่เดิ่นนี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนกวันนี้มันเงียบนานเนี่ยครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันครับ แปลกอยู่ครับ นกต่อก็ไม่ค่อยขันเท่าไหร่ครับวันนี้ เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์ตัวครับ นั่นน่ะ นี่ดูบรรยากาศเนาะ นี่ครับ ที่ผมนั่งอยู่ ผมนั่งอยู่ป่ากล้วยครับ นู่นเป็นเสาไฟครับ เป็นทางคอนกรีตครับ ที่ผมลงมาเนี่ย ผมลงมาตรงนี้ครับ ผมลงมานี่ ผมไปจอดรถไว้บนเขานี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ผมใส่นกไว้นี่ ผมจอดรถไว้บนเขานู่นครับ ข้างบน เป็นป่าทำเล เป็นป่าสวนหลวงครับ เป็นป่าของเขต เป็นเขตป่าชุมชนเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าไปอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ทางเส้นนี้ครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ รีวิวให้ดูครับ มันไม่รู้ว่าจะหมานไหมครับ ไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ ทำแต่งานครับ ผมก็เลยมาทำคลิปต่อนกเขาให้ดูเนาะ มาฟังเจ้าไฟขันกันครับ ครับ ฟังครับ ไปยาวๆ ครับ แล้วนกมายังไงก็อีกทีครับ จะหมานไหม จะมีนกมาไหมครับ ฟังไอ้เจ้าไฟกันเนาะครับเนาะ ฟังกันไปยาวๆ ครับ ฟังไอ้เจ้าไฟขันไปครับ อ๋อ สะอึกน้ำลายครับ <laughs> ผมคิดว่าจะมีนกฉาบมา ไม่รู้ว่าน้าๆ จะได้ยินกันไหมเนาะครับเนาะ ในกล้องเนาะ ผมก็อยู่ประมาณ 50 เมตรครับ ห่างจากต้นที่ผมใส่ครับ ประมาณ 50 เมตรครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดไหมนะครับเนาะ ผมจะเงียบเป็นส่วนเยอะครับ จะให้ฟังนกต่อขันครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยเนาะครับเนาะ ถ้านกเข้ามายังไงผมจะให้ถ่ายให้ดูอีกทีครับ มันจะนานเกินไปครับ ไม่รู้จะหมานไหมเนาะ รอลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ขอตัดคลิปไปเลยก็แล้วกันครับ นกป่าเงียบเลยครับน้าๆ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าจักตัวเลยครับ 5 โมงครึ่งจะ 6 โมงแล้วครับ นกป่ายังเงียบอยู่เลยครับ ไม่มีเสียงนกป่าจักแอะเลยครับ เงียบมากเลยครับวันนี้ ไม่รู้เป็นไรครับ ผมขอตัดคลิปกันเลยก็แล้วกันครับ ครับน้าๆ ไม่รู้ไอ้เจ้าไฟเห็นอะไรครับ ผมยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าครับ ได้ยินเสียงแต่เจ้าไฟกระตุกเรียกใหญ่เลยครับ ผมใส่เจ้าไฟไว้นี่เนาะ นี่เนาะ นี่ อุ่มต่ำนี่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นนกอะไรครับ เห็นนกป่ามาจากทางไหนครับ เสียงนกป่าขันอยู่ข้างหลังผมครับ ตัวนึงครับ เสียงเล็ก ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ ได้ยินเสียงแต่เจ้าไฟเรียกครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงกันไหมครับ เสียงลมแรงครับ ลมแรงมากเลยครับ อยู่ป่ากล้วยเนาะ แล้วก็ห่างจากไอ้เจ้าไฟประมาณ 50 เมตรครับ ประมาณเนาะ แต่นกป่ายังเงียบ ไม่รู้ว่าเจ้าไฟเห็นเขาลงกิน <coughs> หรือเปล่าครับ มา โบ สงสัยเห็นนกกระเหว่าครับ นกกระเหว่าร้องเงียบเลยครับ โยนแล้วครับ ฟังไปยาวๆ ครับ นี่ ไม่ใช่เรียบร้อยอันนี้ครับ เห็นแต่กระโดดไปทางนกต่อครับ นกเขาใหญ่ก็มาพอดีเลยครับ บินผ่านมาทางนี้ครับ นี่ครับ บินไปนี่ครับ แต่ผมว่านกกระเหว่าบินไปเหยียบแล้วครับ โอ้ย ทำไมเป็นงี้เนาะ มาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ แบบเป็นอย่างที่ใช่ไหมครับ ผมว่าเหมือนบินไปเหยียบเลยแหละครับ โอ้ย นั่งรอมานานครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ ไม่โดนครับ ไม่โดนหรือยังไงเนาะ ไม่โดนหรือหลุด หรืออะไรยังไงเนาะ เสียงนกป่าอยู่นี่ครับ นี่ด้านนี้ครับ นี่ครับ อยู่กลางๆ ครับ นกป่าโยนแล้วครับ เดี๋ยวผมถอยก่อน ไม่รู้ว่าเพนียดผมหลุดไหมครับ ไม่รู้ครับ โอ้ย โอ้ย เป็น เจ้าไฟยังโยนอยู่ครับ แสดงว่ายังไม่ เพนียดไม่น่าจะหลุดครับ มาฟังกันไปครับ ผมขอตัดคลิปไปเลยครับ คลิปมันจะยาวมาเกินไปครับ ผมขอตัดคลิปเลยเนาะ ถ้านกเข้าผมจะอัปเดตให้ดูครับ อีกทีครับ สงสัยจะแห้วครับ นาๆ วันนี้ ไม่มีนกมาเลยครับ นกป่าเสียงขันอยู่ทางด้านหลังผมครับ แต่ไม่ข้ามมาทางไอ้เจ้าไฟเลยครับ นี่เป็นการออกป่าครั้งที่ 3 ของไอ้เจ้าไฟครับ ออกสามครั้งได้ตัวหนึ่งครับ ออกครั้งแรกได้เลยครับ ตัวหนึ่งแต่เป็นนกเสียงเล็กครับ ติด ผมก็ไปฉีดยารุ่นมารดาเนาะ ผมก็ไปใส่ทิ้งไว้ครับ ได้ยินแต่เสียงครูไปเชิญแล้วก็เงียบไปครับ แล้วก็เสียงไอ้เจ้าไฟแล้วก็เรียก เรียกช้าๆ ครับ วันที่ 2 ผมมาวันที่ผมบอกนะครับ ที่มาบนเขานี่ ผมลงไปอีกเส้นหนึ่งครับ แล้วผมได้ยินเสียงทางนี้มันขัน ผมเลยมาใส่วันนี้ครับ นี่ที่ที่ 3 ครับ แต่ก็แห้วครับ นะครับ ฟังแต่นกต่อแล้วครับ ตอนนี้ครับ นกป่าเงียบ ก็น่าจะแห้วครับ แล้วผมพาไปดูตัวตนไอ้เจ้าไฟครับ วันนี้ครับ แห้วครับ ป่าไม่มา มาขันอยู่ครับ มาขันอยู่ต้นนี้ ตัวนึงครับ เสียงกลางๆ แล้วก็ด้านหลังฟากป่ากล้วยนี่ครับ ตัวนึงครับ ทางนกต่อไม่มีมาเลยครับ ก็เวลา 6 โมงแล้วครับ ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้วครับ แต่มันมืดช้าเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ก็จะมืดๆ มืดหน่อยแล้วครับ นาๆ ครับ ว่าบรรยากาศก็เป็นทุ่งหญ้าครับ เป็นที่เขาปล่อยร้างครับ ไม่ได้ให้เช่าทำครับ นะครับ พาไปดูไอ้ตัวตนไอ้เจ้าไฟครับ เป็นยังไงครับ ออกครั้งที่ 3 เนาะ นี่ก็เวลาใกล้จะค่ำแล้วครับ ตะวันใกล้จะตกดินนะครับ ย้อนแสงครับนั่นน่ะ ครับ โอ้ย มีเวลานิดหน่อยครับ ออกมาครับ ออกมาถ่ายคลิปให้ดู หน้าๆ ดูครับ แต่ก็วันนี้ก็ไม่หมานครับ แห้วครับ ครับ ผมใส่ไว้ต้นนี้ครับ นี่ครับ ครับ พาไปดูตัวตนครับ จะเอาลง จะเอาเจ้าไฟลงมาให้ดูครับ ผมใช้สาวเนาะ ผมใช้ไม้สาวครับ เป็นเพนียดชานเดียวครับ นี่ครับ ไอ้เจ้าไฟครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับ เพนียดหลุดยังว่าไหมครับ ไม่หลุดครับ ก็ยังดีครับที่ไม่หลุดครับ ที่ตอนนกกระเหว่าบินมาเนาะ ไม่หลุดครับ แต่ก็ไม่มีนกป่าเข้าครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูครับเนี่ย ผมใส่ครับ ครับ เบลอครับ กล้องเบลอๆ นะครับเนาะ เจ้าไฟครับ จะลงมาให้ดูครับ แป๊บนึงครับ